เอาละครับมาเล่กันต่อข้าวส่งท้ายในช่วงนี้นะครับเราไปเล่ที่จังหวัดพังงาครับน้องงอมส่งทีมแพทย์พร้อมด้วยเรือเร็วปฏิบัติการประจำหมู่เกาะสุรินทร์และซิมิลันดูแลช่วยเหลือนักท่องเที่ยวทางทะเลครับ โดยที่บริเวณท่าเทียบเรือท่านทัพเรือ พังงานะครับทัพเรือภาคที่3ตำบลลำแก่นอำเภอท้ายเมืองนายเอกรัฐลีเส้นผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาพร้อมด้วยพลเรือตรีกนกพลพิมพ์ทองผู้บัญชาการท่านทัพเรือพังงาทัพเรือภาคที่3นายวิเศษกำลังนะครับนายวิเศษกำลังรองนายแพทย์สาธารณสุขสั่งจังหวัดพังงาส่วนราชการภาคเอกชนบุคลากรด้านการแพทย์และสาธารณสุขรวมส่งแพทย์และพยาบาลเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเฉพาะกิจพร้อมด้วยเรือพยาบาลที่มีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลอุปกรณ์ช่วยชีวิตจำนวน2ลำไปปฏิบัติการประจำอยู่ที่ศูนย์เฉพาะกิจช่วยเหลือนักท่องเที่ยวหมู่เกาะสุรินทร์และหมู่เกาะสิมิลันเพื่อให้การดูแลช่วยเหลือด้านสาธารณสุขกับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติตลอดจนประชาชนที่อาศัยอยู่บนเกาะนะครับซึ่งหากมีผู้ได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่จะได้เข้าช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีและกรณีเกิดเหตุเร่งด่วนกะทันนั้นขึ้นนะครับก็จะได้นำส่งเรือเร็วไปรักษาตัวโรงพยาบาลได้พร้อมดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวเป็นจำนวนมากในช่วงไฮซีซั่นในขณะนี้ครับ
ค่ะรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพังงายังบอกเลยค่ะว่าได้กำหนดแผนปฏิบัติการภายใต้วิสัยทัศน์การสาธารณสุขทางทะเลประเทศไทยมาตรฐานสากลดูแลคุ้มครองสุขภาพประชาชนในพื้นที่ทางทะเลอย่างมีคุณภาพนุ่นเสริมขีดความสามารถของประเทศสร้างสรรค์มูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจโดยบูรณาการรวมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะเพื่อจะได้ช่วยเหลือประชาชนและก็นักท่องเที่ยวอย่างมีประสิทธิภาพโดยเขามี4กิจกรรมหลักๆโดยกันก็คือระบบชายหาดปลอดภัยนะคะ Safety Beach ค่ะระบบการเดินทางในทะเลที่ปลอดภัย Safety Trip ระบบรับแจ้งเหตุแล้วก็สั่งการทางทะเลรวมไปถึงการจัดตั้งหน่วยบริการทางการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทางทะเลหรือว่าเกาะสำคัญค่ะเพื่อจะสร้างความมั่นใจแล้วก็ความน่าเชื่อถือให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่ปฏิบัติอยู่บนพื้นที่เกาะทั้งสองแห่งให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ
นะครับก็สิไปวกผู้หวานะครับบอยาไปเที่ยวที่เกาะซิมิลันครับ
ไปท่านจอนะคะ
ครับ
<laughs>